สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวงโหตอนนี้นะคะก็เข้าเดือนเจ็ดเรียบร้อยในปีมะเส็งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงรายเดือนกรกฎาคมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะ ท่านเห็นแพลตฟอร์มไหน กดไลค์ติดตามแพลตฟอร์มนั้น อุ้มกันกลับบ้านให้กำลังใจกันไปนะจ๊ะ ต่อนะคะวันพฤหัสบดีวับมาเมื่อเสียเวลานะคะ อย่าลืมมีสติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ วันพฤหัสโป๊ะโอ้สามถ้วย อัศวินถือไม้เท้า โอ้ The Sun ห้าดาบสุดท้ายโป๊ะจักรพรรดิต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใครที่เกิดวันพฤหัสบดี พยายามนะคะ เดินทางชีพจรไม่อยู่กับที่จะได้โชคได้ทรัพย์ ได้เงินได้ทอง แต่บางทีการเรียกร้องความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าท่านถูก แต่เราก็รู้กันอยู่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม บางทีความเป็นดาววันพฤหัสบดีอ่ะมันไม่ต้องพึ่งพาใครหรอก แต่อย่าลืมค่ะว่างานบางอย่างต้องใช้ทีมเวิร์กงานบางอย่างต้องใช้หนึ่ง สอง สาม สี่และมีการประสานงาน การที่ท่านเดินเร็วเกินไปโดดเด่นเกินไปมันทำให้คนข้างหลังหมั่นไส้อิจฉากระดวงมันดีอะจ้ะใครๆก็อิจฉาแต่กรรมกรกรรมกรกรรมกรใครที่เกิดวันพฤหัสบดีคิดอะไรไม่ออกให้คุณไปไหว้กษัตริย์พระองค์ท่านนะคะไม่ว่าพระนเรศพระเจ้าตากรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่ห้าหรือที่ใดก็ได้แล้วแต่ท่านเลย ยิ่งทรงถืออาวุธดีมากถือดาบถือง้าวถืออะไรก็ตามดีมากแล้วบอกท่านว่าถ้าหนูเป็นคนตรงๆเป็นคนซื่อสัตย์ก็ขอให้ความซื่อสัตย์หนุนนำพาสิ่งดีๆมาให้เราสม่ำเสมอใครเกิดวันพฤหัสบดีนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าซื่อสัตย์เพราะความซื่อสัตย์จะเป็นแสงสว่างคุณเคยได้ยินคำสุภาษิตไหมซื่อกินไม่หมดแต่ถ้าคดอ่ะมันกินไม่นานวันนี้คุณได้ไพ่ดีนะสังคมดีเดินทางเก่งได้ไพ่ชื่อเสียงแต่ติดที่บริวารอิจฉาริษยาและเลื่อยขาเก้าอี้ตัวท่านเองรวมถึงใครเกิดวันพฤหัสบดีที่ไปลอดแล่นอยู่ต่างแดนให้ระวังหมาตาหมาตาตอรอตอรอโปลิสโปลิสให้ระวังตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะรวมถึงนะคะอย่างที่บอกว่าดวงท่านดีแล้วได้ไพ่ The Sun ได้สามถ้วยโอ้โหทุกอย่าง perfect หมดแต่ก็ระวังคนอิจฉาก็พอค่ะวันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่ได้ไพ่ The Sun ก็ love แล้วครับผมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย